เอาล่ะกั๊ปป๋มสวัสดีคุณผู้ชมที่น่ารักทุกท่านอย่างเป็นทางการด้วยนะครับมาพบกับผม GG Movie แล้ววันนี้นะครับผมก็จะมาสปอยหนังเหมือนเดิมซึ่งหนังในวันนี้ก็มีชื่อเรื่องว่าสงครามเจ็ดจอมเวทภาคที่หนึ่งนะครับผมซึ่งหนังเรื่องนี้นะครับจะมีการเล่าสลับไปมาถ้าคุณผู้ชมดูจนจบก็จะสามารถเข้าใจเรื่องราวของมันได้อย่างลึกซึ้งมากขึ้นและคลิปนี้ผมขอหกไลค์เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปให้ผมหน่อยนะครับและเพื่อไม่ให้เป็นการเสียเวลาเราไปชมสปอยพร้อมกันได้ตอนนี้เลยครับ ฉากจะเปิดมาที่เสียงพระเอกกำลังเล่าว่าข้ามักจะฝันซ้ำๆถึงการกำเนิดของสิ่งต่างๆบนโลกใบนี้ที่เคยว่างเปล่าไม่วุ่นวายและเงียบสงบตอนนั้นเองก็มีแสงประหลาดสีทองส่องสะท้านในเงามืดมันเปรียบเสมือนคบเพลิงที่ส่องนำทางให้ข้าเดินไปบนโลกใบนี้โลกที่ถูกปกครองโดยพลังวิญญาณเต็มไปด้วยการฆ่าฟันสงครามและแผนการร้ายรอยเลือดและซากศพหลายปีต่อมาข้าก็ตื่นขึ้นจากฝันร้ายแต่เมื่อข้าลองมองย้อนกลับไปข้าก็เป็นเพียงแค่มนุษย์ตัวจ้อยธรรมดาจากนั้นนะครับผมฉากก็ตัดมาที่พระเอกของเรื่องที่มีชื่อว่าฉีหลิงซึ่งเขาเป็นคนธรรมดาหน้าตาหล่อเหลาที่ทำงานเป็นเด็กเสิร์ฟอยู่ที่ร้านอาหารแห่งหนึ่งในเมืองชนบทอย่างฟูซือและพระเอกก็บอกกับเจ้าของร้านว่านี่นายหญิงข้าบอกแล้วว่าหน้าหนาวคนเที่ยวน้อยตั้งแต่เมื่อวานยังไม่เห็นแมลงวันเข้าร้านสักตัวแล้วทำไมท่านถึงสั่งให้ข้าซื้อของตั้งเยอะบอกข้าทีว่าท่านจะซื้อมาเพื่อไปให้อาหารหมูหรือเปล่าแต่เมื่อพระเอกหันมาด้านหลังนะครับเขาก็ได้พบกับทหารจำนวนมากที่เข้ามาที่ร้านซึ่งก็มีทหารสองคนนะครับผมที่แต่งตัวดีกว่าทหารคนอื่นๆและพระเอกก็ได้พบกับผู้หญิงคนหนึ่งที่มีชื่อว่าเฉินหยินและพระเอกก็เข้าไปชมเธอว่าเธอจะต้องเป็นผู้วิเศษอย่างแน่นอนเพราะว่าในเมืองเล็กๆแบบนี้ไม่มีใครแต่งตัวดีแบบเธอเลยและเฉินหยินเธอก็บอกว่าเธอและพี่ชายมาจากเมืองหลวงกานอสและพวกเขาก็ไม่ใช่หนึ่งในจอมเวททั้งเจ็ดซึ่งในหนังเรื่องนี้นะครับจะเรียกจอมเวทระดับสูงว่าท่านลอร์ดที่ในภาษาอังกฤษแปลว่าผู้สูงส่งนะครับและเธอก็บอกกับพระเอกว่าในอาณาจักรแห่งนี้มีจอมเวททั้งหมดเจ็ดคนโดยจอมเวทลำดับที่หนึ่งหรือเรียกกันว่าลอร์ดที่หนึ่งจะมีพลังที่แข็งแกร่งที่สุดและไล่เรียงลงมาตามลำดับซึ่งจอมเวททั้งเจ็ดเนี่ยนะครับก็ไม่ได้เป็นคนดีทุกคนบางคนก็ต้องการจะยึดอำนาจและครอบครองทั้งอาณาจักรแต่เพียงผู้เดียวซึ่งหนังก็ยังไม่ได้เล่านะครับว่าในบรรดาลอร์ดทั้งเจ็ดมีใครบ้างที่เป็นคนดีและเลวและเฉินหยินก็เล่าต่อว่าเธอและพี่ชายมาที่เมืองนี้เพื่อตามจับสัตว์วิญญาณที่หลุดออกมาอาละวาดพระเอกจึงถามเธอว่าสัตว์วิญญาณนั้นคืออะไรและทันใดนั้นเองนะครับผมอยู่ดีๆทั้งหมู่บ้านก็ถูกปกคลุมไปด้วยน้ำแข็งและเวทมนต์น้ำแข็งนั้นมันก็ค่อยๆสังหารชาวบ้านไปทีละคนพี่เฉินหยินจึงบอกว่าพวกเราถูกมอบหมายงานให้มาจับแรคคูนหิมะแต่พลังระดับนี้มันไม่ใช่แรคคูนหิมะแน่ๆมันจะต้องเป็นอย่างอื่นดูเหมือนกับว่าสายข่าวของพวกเขาเนี่ยนะครับผมจะมั่วเอามากๆและทันใดนั้นพี่ของเฉินหยินก็ถูกเวทมนต์น้ำแข็งสังหารเฉินหยินกับพระเอกนะครับก็เลยรีบวิ่งหนีเข้าไปในป่าโดยมีเวทน้ำแข็งไล่ตามมาติดๆและภายในเวลาแค่ไม่กี่วินาทีนะครับน้ำแข็งมันก็ปกคลุมไปทั่วทั้งป่าและในที่สุดเฉินหยินก็ได้พบกับต้นตอของเวทมนต์นี้ซึ่งมันคือสิงโตน้ำแข็งเฉินหยินจึงได้เข้าต่อสู้กับมันแต่ก็สู้ไม่ไหว เพราะมันแข็งแกร่งมากๆแต่ถ้าว่ามันก็ไม่ได้ฆ่าเฉินหยินดูเหมือนกับว่าสิงโตตัวนี้นั้นมันกำลังตามหาใครบางคนอยู่และฉากก็ตัดมาที่พระเอกนะครับผมซึ่งเขาก็กำลังวิ่งอย่างไม่คิดชีวิตเข้าไปในป่าลึกและทันใดนั้นพระเอกก็ได้เจอกับเจ้าสิงโตน้ำแข็งแต่พระเอกก็ไม่ถูกมันฆ่าเพราะว่ามันได้เลือกพระเอกให้เป็นคู่หูของมันนั่นเองและฉากก็ตัดมาที่โบสถ์ศักดิ์สิทธิ์โดยจอมเวทลำดับเจ็ดที่มีชื่อว่าละอองฝุ่นสีเงินเขาได้รับคำสั่งจากนักบวชว่าสัตว์วิญญาณได้ทำการเลือกจอมเวทคนใหม่แล้วและให้หลอดเจ็ดไปรับชายคนนั้นให้มาเป็นศิษย์ซึ่งจอมเวทลำดับเจ็ดคนนี้นะครับผมเขาก็จะกลายมาเป็นอาจารย์ของพระเอกในอนาคตนั่นเองซึ่งผมจะขออธิบายเพิ่มนิดนึงนะครับว่านักบวชนั้นคือดวงวิญญาณที่มาจากโลกอื่นพวกเขามีพลังเวทมนต์ที่แข็งแกร่งมากๆแต่ก็ไม่สามารถออกมาจากประตูคุมขังได้นักบวชจึงได้แต่ออกคำสั่งกับพวกจอมเวทและชี้นำพวกเขาให้ปกครองอาณาจักรแห่งนี้ให้อยู่อย่างสันติแต่ทว่าหลายปีที่ผ่านมานักบวชกลับมีแผนการชั่วร้ายและต้องการจะทำให้พวกจอมเวทต่อสู้กันเองและเมื่อจอมเวทตายหมดมันก็จะหาทางหลบหนีออกมายังโลกมนุษย์และครอบครองทั้งโลกนั่นเองและฉากก็ตัดมาที่หลอดลำดับห้าซึ่งเขาก็คือพี่ชายแท้ๆของนางเอกและนางเอกนะครับก็คือศิษย์ของเขาและเมื่อหลายวันก่อนนางเอกกับพี่ก็กำลังฝึกการสะกดจิตพวกสัตว์ต่างๆเพราะนี่คือพลังเวทมนต์พิเศษที่มีเฉพาะหลอดห้ากับศิษย์เท่านั้นและจู่ๆก็มีเด็กชายคนนึงปรากฏตัวออกมาซึ่งเขาก็คือนักบวชที่หลบหนีมายังโลกมนุษย์ได้สำเร็จแต่ทว่าเขาก็เป็นนักบวชฝ่ายดีนะครับเด็กหนุ่มก็เลยบอกแผนการของพวกนักบวชฝ่ายเลวให้กับหลอดห้าและนางเอกและหลังจากนั้นหลอดห้ากับนางเอกก็เริ่มถูกตามล่าโดยนักบวชเลวได้ทำการหลอกใช้หลอดสองและหลอดสี่เพื่อให้มาฆ่าทั้งสองเพราะฉะนั้นนะครับตัวโกงของภาคนี้ก็จะมีทั้งหมดสี่คนนั่นก็คือหลอดสองกับลูกศิษย์และหลอดสี่กับลูกศิษย์และฉากก็ตัดมาณเหตุการณ์ปัจจุบันโดยหลอดสองได้ทำการไล่ล่าพี่นางเอกและนักบวชตามคำสั่งของนักบวชฝ่ายเลวและทันใดนั้นหลอดสองก็ใช้วิชาลับประจำตัวของเขาซึ่งมันก็คือกระจกแห่งความตายและเมื่อพี่นางเอกเห็นมันเขาก็ถามกับหลอดสองว่านี่มันคือวิชากระจกแห่งความตายงั้นก็แสดงว่าเจ้าคือหลอดสองใช่ไหมหลอดสองจึงตอบว่าดูเหมือนว่าเจ้าจะรู้จักกระจกนั่นดียิ่งกว่าข้าซะอีกเพราะวิชาลับนี้นะครับมันเป็นวิชาที่แข็งแกร่งและมีชื่อเสียงโด่งดังมากและทันใดนั้นก็มีร่างปลอมของพี่นางเอกโผล่ออกมาจากกระจกและเข้าต่อสู้กับเขาซึ่งถึงแม้ว่าพี่นางเอกนะครับจะเป็นถึงจอมเวทลำดับห้าแต่เมื่อเขาต้องต่อสู้กับร่างปลอมที่เก่งพอๆกันทำให้เขาต่อสู้อย่างยากลำบากสุดๆจากนั้นหลอดสองก็เข้ามาฆ่านักบวชแต่ทว่าเขาก็กลับประเมินฝีมือของนักบวชต่ำไปทำให้หลอดสองนั้นพ่ายแพ้และรีบหนีไปในที่สุดจากนั้นฉากก็ตัดมาที่พระเอกเมื่อเขารอดตายจากสิงโตน้ำแข็งมาได้เช้าวันต่อมาพระเอกก็ได้พบกับจอมเวทลำดับเจ็ดละอองฝุ่นสีเงินและเขาก็บอกพระเอกว่าต่อจากนี้ไปพระเอกจะต้องมาเป็นศิษย์ของเขาและพระเอกนั้นก็คือผู้สืบทอดพลังคนต่อไป ของเขานั่นเอง ซึ่งพระเอกเนี่ยนะครับผมก็ยังงงๆอยู่ หลอดเจ็ดจึงเข้ามาทำการทดสอบพลังเวทเพื่อเช็คให้แน่ใจว่าพระเอกคือคนที่เขากำลังตามหาอยู่ และเขาก็ทำการถ่ายทอดพลังส่วนหนึ่งมาให้กับพระเอก จากนั้นเขาก็สลบไป และเมื่อเขาตื่นขึ้น หลอดเจ็ดก็ให้พระเอกดูตราสัญลักษณ์เส้นสายพาดผ่านวิญญาณ ซึ่งมันคือสัญลักษณ์ของจอมเวทระดับสูง และบอกว่าสิงโตน้ำแข็งที่พระเอกเจอนั้น ตอนนี้มันอยู่ในตัวของพระเอก และโดยปกติเมื่ออาจารย์หาศิษย์เจอ อาจารย์ก็จะต้องมอบพลังให้กับศิษย์เพื่อผนึกสัตว์วิญญาณ ไม่อย่างนั้นพระเอกก็จะตายไปพร้อมกับสัตว์วิญญาณ จากนั้นดวงวิญญาณของทั้งสองก็จะกลายเป็นเส้นเดียวกัน และจะรู้สึกผูกพันกันทั้งๆที่ไม่เคยรู้จักกันมาก่อน และวันต่อมานะครับ อาจารย์ก็เริ่มสอนวิธีใช้เวทมนต์ให้กับพระเอก โดยอาจารย์บอกว่าพื้นฐานของเวทมนต์คือการดึงพลังจากตราสัญลักษณ์มาใช้ และปล่อยให้มันไหลเวียนทั่วร่างกาย เพื่อเพิ่มพลังความแข็งแกร่ง ความเร็ว และความทนทานให้กับร่างกาย และเหล่าจอมเวทก็ยังสามารถควบคุมธาตุทั้งเจ็ดได้อีกด้วย ซึ่งสัตว์วิญญาณของอาจารย์พระเอกนะครับผมก็คือแมงป่องขาว จากนั้นอาจารย์ก็สอนวิธีใช้วิชาตัวเบาให้กับพระเอก และรวมไปถึงวิธีเรียกสัตว์วิญญาณออกมา ให้ต่อสู้เคียงข้างเจ้านายของมัน ซึ่งสิงโตน้ำแข็งก็มีความสามารถในการควบคุมน้ำและน้ำแข็ง พระเอกจึงสามารถเรียนวิชาควบคุมน้ำจากมันได้ ซึ่งในการฝึกควบคุมน้ำครั้งแรก พระเอกเนี่ยนะครับก็ทำได้ไม่เร็วเลย และตกดึกของวันนั้น อาจารย์ก็บอกเขาว่าวันพรุ่งนี้เราจะไปอาณาจักรลมกัน เพื่อให้พระเอกไปเลือกอาวุธวิเศษ ซึ่งที่นั่นก็จะมีแต่ศิษย์เท่านั้นที่สามารถผ่านเข้าไปได้ และพระเอกก็ถามกับอาจารย์ว่าพ่อของท่านก็เป็นหลอดด้วยหรือเปล่า อาจารย์จึงตอบว่าเขากำพร้าพ่อแม่ตั้งแต่ยังเด็ก พระเอกก็เลยบอกว่าเขาก็เป็นเด็กกำพร้าเหมือนกัน และจากนั้นพระเอกกับอาจารย์ก็เผลอหลับไป และฉากก็ตัดมาที่นางเอก โดยตอนนี้เธอก็กำลังถูกไล่ล่าโดยลูกศิษย์ของหลอดสี่ซึ่งเธอคนนี้ก็คือหนึ่งในตัวโกงของภาคนี้ และเธอก็คือเฉินหยิน คนที่พระเอกเจอตอนต้นเรื่องนั่นเองครับจากนั้นนางเอกก็ขี่สัตว์วิญญาณของเธอหนีมาที่ที่หนึ่ง ซึ่งเป็นเส้นทางลับไปยังอาณาจักรลม แต่ทว่าเฉินหยินเธอก็ตามมาที่นี่ได้และเข้ามาต่อสู้กับนางเอกเพื่อที่จะฆ่าเธอให้ได้ตามคำสั่งของหลอดสอง แต่ด้วยความที่นางเอกเป็นศิษย์ของลำดับห้าและเฉินหยินเป็นศิษย์ของลำดับสอง เธอจึงแข็งแกร่งกว่านางเอก นางเอกเธอจึงรีบหนีเข้าไปในอาณาจักรลม และเฉินหยินก็กำลังจะตามเข้าไป แต่เธอก็ได้รับสัญญาณขอความช่วยเหลือจากอาจารย์ของเธอ เธอจึงไม่ได้ตามนางเอกเข้าไป และรีบเดินทางไปพบกับอาจารย์ และเมื่อเธอมาถึง เธอก็พบว่าหลอดสองนั้นได้พ่ายแพ้ในการต่อสู้ เธอจึงพาเขาไปรักษาบาดแผลที่บ่อน้ำศักดิ์สิทธิ์ และฉากก็ตัดมาที่พระเอกและอาจารย์ โดยตอนนี้พวกเขาก็เดินทางมาและพักผ่อนกันที่อาณาจักรแห่งน้ำหรือเมืองแอตแลนติส และอาจารย์ก็นำผลไม้วิเศษมาหยอดใส่ตาพระเอกทำให้เขาสามารถมองเห็นหมอกสีทอง ซึ่งมันคือแหล่งพลังงานเวท และอาจารย์ก็บอกว่าที่อาณาจักรน้ำแห่งนี้จะอยู่ติดกับอาณาจักรลมที่มีพลังงานเวทสูงมาก และที่นั่นจะผลิตอาวุธวิเศษออกมาได้เองเรื่อยๆ จากนั้นพระเอกก็ขออาจารย์ออกมาเดินเล่นในเมือง หลอดเจ็ดก็เลยมอบชุดให้กับเขา และก็ดูเหมือนว่าเขาจะเป็นที่สนใจ ของสาวๆในเมืองเนื่องจากหน้าตาที่หล่อและการแต่งตัวที่ดูดีจากนั้นพระเอกก็เห็นว่าผู้คนในเมืองนั้นก็ต่างมีสัตว์วิญญาณเป็นของตัวเองพระเอกเนี่ยนะครับผมก็เลยเรียกสิงโตน้ำแข็งให้ออกมาเดินเล่นบ้างและจากนั้นเขาก็ได้พบกับทหารคนหนึ่งซึ่งบอกเขาว่าองค์หญิงยูฮัวกำลังหาคู่แต่งงานอยู่และพระเอกก็หล่อมากๆเขาก็เลยอยากให้พระเอกไปพบกับองค์หญิงแต่พระเอกก็บอกไปว่าเขาไม่ว่างเพราะวันพรุ่งนี้เขาต้องออกเดินทางไปอาณาจักรลมและองค์หญิงก็ปล่อยเวทมนต์มาล้อมพระเอกเอาไว้พระเอกเนี่ยนะครับก็เลยรีบบินหนีไปพร้อมกับสิงโตน้ำแข็งซึ่งพระเอกเนี่ยนะครับก็ดันขี่มันไปชนเข้ากับกำแพงและก็ทะลุไปโผล่อีกที่นึงซึ่งที่นี่นั้นมันก็คือทางลับไปยังอาณาจักรลมนั่นเองจากนั้นเจ้าหญิงก็ตามพระเอกมาซึ่งเธอเนี่ยนะครับก็เป็นศิษย์ของจอมเวทลำดับที่หกนานมาแล้วนะครับผมจอมเวทลำดับหกก็เคยถูกพวกนักบวชหลอกใช้ให้กำจัดจอมเวทลำดับหนึ่งพอทุกคนในอาณาจักรต่างพากันคิดว่าจอมเวทลำดับหนึ่งนั้นชั่วร้ายซึ่งถึงแม้ว่าเขาจะแข็งแกร่งแต่จริงๆเขาไม่ได้ชั่วร้ายแต่อย่างใดและจอมเวทลำดับหกนั้นก็ไม่สามารถสู้เขาได้เขาก็เลยทำการสละร่างกายของตัวเองเพื่อกลายเป็นก้อนหินขนาดยักษ์เพื่อจองจำจอมเวทลำดับหนึ่งไว้ที่นั่นและหลังจากนั้นนะครับเจ้าหญิงก็ต้องอยู่คนเดียวมาโดยตลอดเธอก็เลยเป็นคนที่เอาแต่ใจมากๆเพราะขาดการเลี้ยงดูสั่งสอนเจ้าหญิงก็เลยเข้ามาโจมตีพระเอกโทษฐานที่เขาบังอาจปฏิเสธเธอจากนั้นพระเอกนะครับผมก็บังเอิญหลุดเข้าไปในอาณาจักรลมและทันใดนั้นอาจารย์ของพระเอกก็ตามมาที่นี่เพราะเขาสัมผัสได้ว่าลูกศิษย์ของเขากำลังมีอันตรายหลอดเจ็ดจึงถามกับเจ้าหญิงว่าลูกศิษย์ของข้าอยู่ไหนแต่ทว่าเธอก็ไม่ยอมตอบอาจารย์พระเอกก็เลยใช้เวทมนต์น้ำแข็งขังเธอเอาไว้และองค์หญิงก็ทำการไล่เวทปล่อยนกไฟมาโจมตีเขาอาจารย์พระเอกก็เลยใช้โล่ซึ่งมันสามารถป้องกันเวทมนต์ได้ทุกชนิดและเขาก็อัดเจ้าหญิงจนหมอบและหนังก็ยังไม่ได้เล่านะครับว่าพลังของอาจารย์พระเอกมันคือพลังอะไรกันแน่และเมื่อฝุ่นสีเงินเห็นว่าพระเอกเข้าไปในอาณาจักรลมเขาจึงขอให้เจ้าหญิงตามไปช่วยพระเอกเพราะที่นั่นจะมีแต่ศิษย์เท่านั้นที่สามารถเข้าไปได้แต่เจ้าหญิงเธอก็บอกว่าถ้าอยากให้ช่วยก็จงคุกเข่าลงและด้วยความเป็นห่วงลูกศิษย์นะครับผมอาจารย์พระเอกจึงทำการคุกเข่าและฉากก็ตัดมาที่พระเอกเมื่อเขาเข้ามาด้านในของอาณาจักรลมเขาก็ได้เจอกับนางเอกพอดีซึ่งเธอมาที่นี่เพื่อเลือกอาวุธวิเศษประจำกายเหมือนกันซึ่งอาวุธที่เธอเลือกก็คือโซ่คืนชีพและเมื่อเจ้าหญิงตามเข้ามาเธอก็บอกนางเอกว่าโซ่คืนชีพนั้นคืออาวุธของเธอต่างหากเธอและนางเอกก็เลยมีเรื่องกันแต่ก็เป็นพระเอกนะครับที่มาห้ามเอาไว้และเขาก็มอบผลไม้วิเศษให้กับเจ้าหญิงเพื่อให้เธอมองเห็นหมอกสีทองและสามารถเลือกอาวุธที่มีพลังสูงๆได้จากนั้นเจ้าหญิงก็ทำการใช้เวทมนต์รักษาบาดแผลให้กับตัวเองนางเอกก็เลยบอกพระเอกว่าไม่ต้องแปลกใจไปเพราะนั่นมันเป็นพลังพิเศษที่มีเฉพาะหลอดหกและลูกศิษย์ของเขามันคือพลังในการฟื้นฟูขั้นสูงสุดจากนั้นเจ้าหญิงก็ทำการเลือกอาวุธวิเศษซึ่งอาวุธที่เธอเลือกนั้นก็คือธนูศักดิ์สิทธิ์นั่นเองและเจ้าหญิงก็ทำการยิงธนูเล่นเพื่อเป็นการทดสอบแต่ทว่าเธอก็ไม่ได้รู้เลยว่าเธอได้ยิงไปโดนตัวอะไรบางอย่างที่ซ่อนตัวอยู่ในหมอกจากนั้นก็ถึงตาพระเอกเลือกอาวุธคู่กายบ้างซึ่งเขา ก็เลือกดาบใหญ่เล่มหนึ่งซึ่งมันคือดาบเสี้ยวพระจันทร์ถึงแม้ว่ามันจะเป็นดาบที่หักแต่มันก็ทรงพลังมากๆและพระเอกเนี่ยนะครับผมก็ดันลื่นและเกือบจะตกลงไปด้านล่างและทันใดนั้นก็มีหนวดของสัตว์ประหลาดพุ่งมาดึงพระเอกลงไปและพระเอกนะครับด้วยความที่เขาเป็นคนดีเขาก็เลยบอกว่าพวกเจ้ารีบหนีไปทิ้งข้าไว้ที่นี่จากนั้นเจ้าหญิงก็ใช้ธนูยิงช่วยพระเอกแต่ทว่าเจ้าสัตว์ยักษ์มันก็ยิงธนูสวนกลับมาใส่เธอนางเอกเธอก็เลยใช้โซ่ดึงพระเอกเอาไว้และสิงโตน้ำแข็งมันก็บินลงไปโจมตีใส่เจ้าสัตว์ประหลาดแต่แขนของมันก็กลับถูกพิษเข้าไปอย่างจังและพระเอกก็เลยรีบใช้ดาบฟันหนวดของมันและพวกเขาก็เหมือนกับว่าจะหนีรอดมาได้แล้วแต่ทันใดนั้นหนวดจำนวนมากก็พุ่งขึ้นมาและดึงทั้งสามคนลงไปด้านล่างพระเอกเห็นดังนั้นก็เลยใช้พลังจากดาบและโจมตีใส่มันซึ่งพลังจากดาบนะครับผมมันก็ทรงพลังมากๆจนทำให้สัตว์ยักษ์ยอมปล่อยพวกเขามาจากนั้นทั้งสามคนก็ต้องเลือกประตูหนึ่งบานเพื่อกลับสู่โลกภายนอกแต่ถ้าเลือกผิดก็จะต้องไปติดอยู่ที่เมืองวิญญาณแทนและเจ้าหญิงเธอก็บอกว่าให้เลือกประตูบานขวาและเธอก็ดูเหมือนจะมั่นใจมากๆซึ่งนางเอกเนี่ยนะครับผมก็ยังไม่ไว้ใจเธอนางเอกก็เลยจับองค์หญิงมาที่หน้าประตูด้านซ้ายซึ่งเธอก็ดูหวาดกลัวนางเอกจึงเชื่อใจเธอแต่ทว่าเจ้าหญิงเธอก็หมั่นไส้นางเอกเธอจึงทำการผลักนางเอกเข้าไปในประตูบานซ้ายซึ่งพระเอกเนี่ยนะครับผมเขาก็โกรธมากๆและเขาก็ตามเข้าไปช่วยนางเอกและเจ้าหญิงก็เดินเข้าประตูบานขวาไปเพื่อกลับสู่โลกมนุษย์แต่ทว่าทั้งสามนั้นก็กลับมาโผล่ที่โลกวิญญาณเหมือนกันซึ่งนี่มันก็แปลกมากๆและจะต้องเป็นฝีมือของใครบางคนแน่และฉากก็ตัดมาที่อาจารย์พระเอกตอนนี้หลอดห้าหรือว่าพี่นางเอกก็เดินทางมาที่นี่ด้วยและเขาก็พาอาจารย์พระเอกไปที่ป่าแห่งหนึ่งเพื่อพบกับนักบวชฝ่ายดีแต่นักบวชฝ่ายดีนั้นก็ยังไม่ทันบอกความจริงว่านักบวชทั้งหมดคิดจะทรยศอาณาจักรและต้องการสังหารจอมเวททุกคนเพราะว่าตอนนี้นักบวชฝ่ายดีได้ถูกใครบางคนลอบมาสังหารไปแล้วนั่นเองแต่ก่อนที่เขาจะตายเขาก็บอกว่าให้ไปตามหาหลอดหกที่เกาะแห่งวิญญาณซึ่งอาจารย์พระเอกนะครับผมก็ถึงกับอึ้งไปเลยเพราะทุกคนรู้ดีว่าหลอดหกได้ตายไปแล้วพร้อมกับหลอดหนึ่งเป็นเวลาหลายปีแล้วจากนั้นหลอดเจ็ดและหลอดห้าจึงต้องตามหาความจริงกันต่อไปและฉากก็ตัดมาที่พวกพระเอกฝูงวิญญาณนับพันได้เข้ามาทำการจู่โจมพวกเขาและเจ้าหญิงนะครับก็ดูเหมือนจะได้รับบาดเจ็บอย่างหนักและพระเอกหลังจากที่เขาได้รับพลังมาจากอาจารย์และได้รับอาวุธวิเศษนั่นก็ทำให้เขาแข็งแกร่งขึ้นหลายเท่าแต่ถึงอย่างนั้นพวกเขาก็ตกที่นั่งลำบากสุดๆแต่ทันใดนั้นจู่ๆก็มีใครบางคนโผล่มาช่วยพวกเขาและทำการไล่เวทมนต์ควบคุมกาลเวลาไว้และคนที่โผล่มานั้นก็คือจอมเวทลำดับที่สามที่มีชื่อว่าซินหลาโดยพลังของเขาคือการควบคุมห้วงมิติและกาลเวลาจากนั้นหลอดสามก็พาพวกพระเอกเดินทางข้ามมิติมาพบกับหลอดเจ็ดและพระเอกก็เล่าให้อาจารย์ฟังว่า เขาไปติดอยู่ในโลกวิญญาณมาเพราะมีใครบางคนสลับกลไกทางเข้าอาจารย์พระเอกนะครับก็เลยงงมากๆเพราะคนเดียวที่สามารถทำแบบนั้นได้ก็คือหลอดสามซึ่งทุกคนล้วนคิดว่าเขาเป็นคนดีและเขาก็เพิ่งจะช่วยพระเอกมาด้วยจากนั้นหลอดสามก็เปิดประตูมิติพาทุกคนมาที่เกาะแห่งวิญญาณเพื่อที่พวกพระเอกจะได้ตามหาตัวหลอดหกที่เชื่อกันว่าตายไปแล้วและเพื่อที่พวกเขาจะได้ถามหลอดหกว่ามันเกิดอะไรขึ้นกันแน่เมื่อหลายปีก่อนใครคือคนทรยศในหมู่จอมเวทซึ่งก็แน่นอนนะครับผมว่าเทเลยาและรัตติการก็ถูกนักบวชส่งมาที่นี่เพื่อฆ่านางเอกและพี่เช่นเดียวกันโดยที่พวกเขาก็ไม่ได้รู้เลยว่าตัวเองนั้นกำลังถูกหลอกใช้อยู่และหลอดสามนะครับก็ห้ามไม่ให้อาจารย์ของพระเอกเข้าไปช่วยนางเอกเพราะถ้าเขายื่นมือเข้าไปช่วยก็เท่ากับว่าเขาขัดคำสั่งจากนักบวชและจะกลายเป็นกบฏของอาณาจักรเพราะตอนนี้ทุกคนมองว่านางเอกและพี่เป็นคนทรยศจากนั้นนะครับนางเอกและพี่ชายก็ถูกหลอดสองเล่นงานด้วยเวทมนต์น้ำแข็งเธอและพี่จึงต้องรีบขี่นกยักษ์หนีแต่ทว่าหลอดสองก็คือจอมเวทที่แข็งแกร่งเป็นอันดับสองรองจากหลอดหนึ่งแค่เพียงคนเดียวเพราะฉะนั้นพลังของเขามันก็เวอร์วังอลังการมากๆโดยเขาได้ทำการไล่บทขยี้นางเอกด้วยฝนน้ำแข็งนางเอกเธอจึงใช้โซ่แห่งชีวิตปกป้องเธอและพี่เอาไว้แต่ทว่าพี่ของนางเอกก็กลับถูกน้ำแข็งของหลอดสองเข้าไปเต็มๆแต่พี่นางเอกก็บอกว่าให้ตั้งสมาธิไว้และพวกเขานะครับก็ใช้พลังเวทควบคุมสัตว์ที่อยู่ใต้ทะเลให้ออกมาช่วยสู้และเมื่ออาจารย์พระเอกเห็นดังนั้นเขาก็เลยใช้พลังสร้างโล่ขึ้นมาที่มีชื่อเรียกว่าผืนผ้าแห่งเทพีซึ่งมันคือโล่ที่สามารถป้องกันการโจมตีจากเวทมนต์และพวกสัตว์วิญญาณได้และหนังก็เพิ่งจะเฉลยนะครับผมว่าพลังที่แท้จริงของอาจารย์พระเอกก็คือการเรียกใช้ศาสตราวุธเทพได้พร้อมกันหลายๆอันในขณะที่จอมเวทคนอื่นสามารถใช้ได้แค่ทีละหนึ่งอย่างจากนั้นนะครับผมอาจารย์พระเอกก็เรียกศาสตราวุธเทพทั้งหมดให้ออกมาเตรียมพร้อมสู้กับพวกสัตว์วิญญาณเพราะว่านางเอกและพี่อาจจะควบคุมมันได้ไม่หมดและบางตัวมันก็จะหันกลับมาทำร้ายพวกเดียวกันเองซึ่งอาวุธอย่างแรกที่หลอดเจ็ดเลือกใช้นะครับมันก็คือกรงเล็บเทวะนั่นเองจากนั้นเขาก็เข้าไปลุยกับพวกสัตว์วิญญาณซึ่งพระเอกนะครับผมก็ไม่อาจทนเห็นอาจารย์ของตัวเองโดนพวกสัตว์รุมโจมตีได้เขาก็เลยวิ่งไปช่วยอาจารย์ของเขาและจากนั้นพระเอกก็ได้เจอกับแมงมุมยักษ์แต่พระเอกก็สามารถโค่นมันลงได้ในที่สุดและอาวุธอย่างต่อมาที่อาจารย์พระเอกใช้นั่นก็คือเคียวนั่นเองครับจากนั้นเขาก็เปลี่ยนมาใช้ทวนซึ่งอาจารย์ของพระเอกเนี่ยก็สามารถใช้อาวุธทุกรูปแบบได้อย่างเชี่ยวชาญและรวมไปถึงทักษะการใช้ดาบเขาก็สามารถใช้มันได้เทพมากๆแต่ทว่าการที่เขาโดนพวกมันรุมเยอะมากในที่สุดอาจารย์ของพระเอกก็พลาดท่าจนได้และก็เป็นพระเอกนะครับที่กระโดดมาช่วยอาจารย์ของเขาเอาไว้ได้ทันจากนั้นพวกเขาทั้งสองก็ร่วมมือกันต่อสู้กับเหล่าอสูรได้แบบเข้าขากันสุดๆจากนั้นนะครับผมพี่นางเอกก็บอกว่าให้นางเอกไปตามหาหลอดหกบนเกาะแห่งนี้แล้วที่เหลือเขาจะควบคุมพวกสัตว์วิญญาณเองซึ่งหลอดสี่เทเลยานะครับผมเธอก็มีความสามารถในการใช้เนตรวิเศษที่จะทำให้เธอมองเห็นพลังวิญญาณของคนอื่นได้เธอจึงทำการสะกดรอยตามนางเอกไปและในที่สุดนางเอกก็ได้พบกับหลอดหกและเมื่อเธอเห็นหลอดหกเธอจึงรู้ได้ทันทีว่าที่หลอดหกหายตัวไป เป็นเวลาหลายปีนั่นก็เพราะว่าเขาได้สละร่างกายของตัวเองและหลอมรวมกับเกาะแห่งนี้เพื่อผนึกจอมเวทลำดับที่หนึ่งเอาไว้และเขาก็คือคนที่ถูกนักบวชหลอกใช้เหมือนกับหลอดสองรัตติกาลและหลอดสี่เทเลยาฉากต่อมานะครับดูเหมือนว่าพี่นางเอกจะไม่สามารถควบคุมเหล่าสัตว์วิญญาณได้แล้วพวกมันจึงทำการบุกโจมตีเมืองมนุษย์ทั้งทางอากาศและทางบกและในเวลาเดียวกันหลอดห้านะครับก็ทำการขอร้องหลอดสามให้ไปช่วยคนในเมืองเพราะว่าตัวเขาบาดเจ็บและเสียการควบคุมเหล่าสัตว์โดยสมบูรณ์และเมื่อหลอดสามมาถึงที่เมืองพลังของเขาก็เทพมากๆครับโดยเขาได้สร้างอาณาเขตเพื่อทำให้ทุกสิ่งที่ผ่านม่านพลังเข้ามามีเวลาที่เดินช้าลงทำให้พวกสัตว์เคลื่อนที่ช้าจนเหมือนกับถูกหยุดนิ่งนั่นจึงทำให้ชาวเมืองสามารถเอาชนะฝูงสัตว์ประหลาดได้และฉากก็ตัดมาที่บนเกาะวิญญาณจู่ๆเกาะแห่งนี้มันก็พังทลายลงพร้อมกับมีแสงประหลาดพุ่งขึ้นไปบนฟ้าซึ่งนั่นก็เป็นเพราะว่าหลอดหกนั้นได้บอกกับนางเอกว่าจอมเวทลำดับหนึ่งไม่ใช่คนร้ายแบบที่คนอื่นคิดและตอนนี้หลอดหนึ่งก็ไม่อยู่ที่นี่แล้วเพราะมีใครบางคนได้พาตัวเขาไปคุมขังไว้ที่อื่นแต่ทว่าหลอดหกก็ยังติดอยู่ที่เกาะแห่งนี้ไปไหนไม่ได้และรอคอยให้มีคนมาปลดปล่อยซึ่งคนคนนั้นก็คือนางเอกนั่นเองโดยหลอดหกได้มอบพลังเฮือกสุดท้ายให้กับนางเอกและเขาก็ตายไปพร้อมกับเกาะแห่งนี้นั่นจึงทำให้เกาะถล่มลงมาจากนั้นพี่นางเอกก็ขี่นกยักษ์มาเพื่อพานางเอกหนีเพราะพวกเขาได้รู้ความจริงทั้งหมดแล้วแต่ทว่าหลอดสามและอาจารย์พระเอกก็ยังไม่รู้ความจริงนะครับผมว่าพวกนักบวชต่างหากที่คือตัวร้ายของเรื่องไม่ใช่จอมเวทลำดับหนึ่งหรือนางเอกและพี่ชายและพวกหลอดทั้งหมดก็เลยต้องรีบวิ่งไปเพื่อสังหารนางเอกและพี่ตามคำสั่งของนักบวชซึ่งหลอดสองก็ทำการใช้กระจกแห่งความตายสร้างร่างปลอมตัวเองที่แข็งแกร่งพอๆกับตัวเขาซึ่งถ้าหลอดสองใช้กระจกนี้กับตัวเองมันก็จะสามารถสร้างร่างโคลนได้ถึงสองตัวและเมื่อพี่นางเอกเห็นดังนั้นเขาจึงทำการสละชีวิตและระเบิดตัวเองไปพร้อมกับสะพานน้ำแข็งเพื่อช่วยนางเอกให้หนีไปและเมื่อพี่นางเอกตายนางเอกเนี่ยนะครับผมก็เสียใจมากๆและพลังของหลอดห้าที่เพิ่งตายไปนั้นก็ตกทอดมาที่นางเอกเนื่องจากเธอนั้นเป็นศิษย์ของเขานั่นเองนั่นจึงทำให้นางเอกกลายเป็นหลอดที่ห้าที่แข็งแกร่งมากๆจากนั้นเทเลยาก็สั่งให้พวกหลอดไล่ล่านางเอกต่อและก็เป็นอาจารย์พระเอกนะครับที่ยอมกลับข้างมาเป็นพวกเดียวกับนางเอกเพราะเขาเชื่อว่าเรื่องนี้มันมีอะไรบางอย่างไม่ชอบมาพากลและเขาเชื่อว่านางเอกคือผู้บริสุทธิ์อาจารย์พระเอกก็เลยใช้ดาบศักดิ์สิทธิ์โจมตีใส่พวกหลอดและเขาก็หนีหายไปพร้อมกับนางเอกและในฉากจบนะครับผมเจ้าหญิงก็เล่าให้พระเอกฟังว่าหลอดหกนั้นคือพ่อของเธอและเธอก็เป็นทั้งลูกสาวและเป็นศิษย์ของเขาในเวลาเดียวกันแต่เขากลับสละชีวิตตัวเองและกลายร่างเป็นเกาะหินเพื่อคุมขังหลอดที่หนึ่งและทิ้งให้ลูกสาวต้องอยู่คนเดียวพระเอกจึงบอกสำหรับเขาแล้วอาจารย์ของเขาจะไม่มีวันทอดทิ้งเขาอย่างแน่นอนฝุ่นสีเงินจะต้องกลับมาหาเขาอย่างแน่นอนและนางเอกนะครับเธอก็บอกกับอาจารย์พระเอกว่าที่ผ่านมาข้าเชื่อในตัวนักบวชมาโดยตลอดแต่จริงๆแล้วพวกจอมเวททุกคนก็เป็นแค่เครื่องมือของพวกนักบวชและยังมีปริศนาอยู่อีกมากที่รอให้พวกเราค้นหาคำตอบบนอาณาจักรแห่งนี้และหนังก็เพิ่งจะเฉลยนะครับว่า อาจารย์พระเอกก็คือลูกศิษย์ของจอมเวทลำดับที่หนึ่งนั่นเอง และเรื่องราวของหนังเรื่องนี้จะเป็นยังไงต่อ ใครคือหลอดที่เป็นตัวโกงกันแน่ จะใช่หลอดสองกับสี่หรือเปล่า และพระเอกจะได้กลายเป็นจอมเวทสูงสุดได้ยังไง ก็ไปติดตามกันต่อในภาคต่อไปได้เลยครับผม และสำหรับวันนี้ผมทำหน้าที่เต็มที่แล้ว ต้องขอตัวลาคุณผู้ชมทุกท่านไปก่อน สวัสดีครับผม